โอ้ลุงปางพอแล้วลุงปางเล่นสู้ พ่อเราไม่ได้แล้วลุงปางเล่น
ล่างแล้ว ปืนในล่าง ล่าง เนี่ยดิกยัน
โด บอลเล่นตัวรับค่อยๆปรับใหม่โอเคปรับใหม่โอเค
เด็กยัน
ลงขยับลงลึกลงลึก สวย ต้องคนแรกต้องปั้นอาร์มต้องปั้นอาร์มปั้นอาร์มสไตรเกอร์ โอ้โห อดดังอดดังอดดัง ถ้าเล่นรู้จักรุ่นพี่รุ่นน้อง ไม่รู้จักเพื่อนอะไรเงี้ย
เรียบร้อย เรียบร้อยลูกเล็ก
นี่เอาละ ไอ้ กรรมการ ซ้อมอีกตัว
โอ้ยทำไมไม่จับ
VR เปล่า VR เปล่า ไอ้ตั๊กรอยิงจุดโทษแล้วพี่กวางรู้เลย เรียบร้อยต้องไอ้คนนี้ ขยับ ฮัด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  ไอ้ตั๊กกี้ลงไปแล้ว
ฮัดฮัดออกไปด้วยออกไปด้วย
ไอ้ละ
ออกไป
ฮัด
ฮัดฮัด ฮัดให้ไปเลย
เล่นตัวต่ำมันช้าไม่ได้ สวย เรียบร้อยเสกพี่ขอแล้วเสกต้องได้แล้วเสก
8-0ครับตรงนี้
โอ้โหเต็ม10ไม่มีหักเลย เสกแม่งชูมือเมื่อกี้แล้วจุดโทษนะแม่งยิงเลยยิง ตอนหนุ่มยัดขวาถึงซ้าย
เรียบร้อยพี่อ้ำ
<laughs>
เดี๋ยว
ลุงต่อยไม้นม
ช่วยเล่น
ดีอย่างนั่นแหละตรงนั้น
ไปได้
ต้นมาบอกต้อง
จะโดนซ้ายนะ ไม่ใช่เหมือนชาวบ้านเขา ไม่ได้ขนาดนั้นเสียงสี ตีเข้าข้างซ้าย
โอเคนะ
มันแม่นนะมันเกี่ยวกับสมองมันสั่งด้วย เวลา
แป้งป่วยที่เนี่ย
แก่แล้วมันจะเสีย
อ้าวทิ้งเลย สองเราเล่นระบบแจ็คเลยว่าแดนสามปั๊บ
ยาก
ยิงเลย
สมน้ำหน้า อยากได้เงินใช่ไหม
ยิงให้พ้นอ่ะ
เกินหนึ่งพี่ เกินหนึ่งคน
พูดอะไรออกกล้องหมดนะครับ
ลบด้วยลบด้วย
พี่บอยกลับมาจากลาว
ครับ
ได้อันนี้ซื้อใหม่
เตอร์มีแล้ว ไอ้ปุ้ยไอ้ลูกเล่นปู่แล้ว
โชว์
<laughs>
ขวาก่อน ประคองมันประคองมันจัดจ้าจอนแม่นแม่น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เขากำลังโหด ติมอยากติมไม่สั่งชุดสีชมพูเหรอ
อ๋อสั่ง แต่เด็กเขาจะทำช้าหน่อย
เติมเหรอติมสั่งด้วยเหรอ
ใช่ แล้ว ในเพราะว่าล่ะ
ไม่สั่ง
ทำไมเขาไม่ทุ่มสักทีล่ะ
นี่ไงทุ่มแล้ว
ว้าว
ฝ่อวิ่งหนักเหนอะวันนี้นะ
อันนี้โทรศัพท์ใครอ่ะ
ทำเบิร์ด เขาโจ
ผัก
รุ่นเดียวกับแม่ตัวเลย
แต่ภาพคนไม่เหมือนกันเลย
เหมือนกัน
เย
เออ
้ เย้
แม่นหน่อยแม่นหน่อย